คำเตือน คลิปวิดีโอช่องนี้ไม่เหมาะสำหรับเยาวชน เต็มไปด้วยคำหยาบคายทะลึ่งลามกเสียดสีการเมืองในบางโอกาส มิได้แสวงหาผลประโยชน์ใดๆจากการทำคลิป แสวงหาแต่ความจังไรล้วนๆในบางโอกาส ถ้าชอบก็ดู ไม่ชอบก็ไม่ต้องดู รู้เรื่อง
เข้าใจยัง
ขออนุญาตครับ <coughs> กรุณาสนใจผมหน่อยครับ
มีอะไรป่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ได้แอมกูล็อก
ดี ดีมาก ถามจริงอะ
ต้องพิสูจน์ฮะ มึงคิดเองใช่ไหม
ถึงผมบ้าแต่ผมไม่ได้โง่นะครับ
คุณพระคอยเสีย ไม่ดูแล้ว
มันเรื่องแล้ว
ชัดแล้ว คนลืมง่ายหมดอะทุกเรื่องอะแต่วันนี้พอทำดีมากขึ้นต้องดีอีกต้องดีอีก
ไม่เหมือนแกวันไหนคืนไอ้ลาบัว
ทำไมอะ
เดี๋ยว
ป๊าด
จะไปไหนมาไหนอ่ะ ก็บอกกลับบ้านนะ
ดีมาก
อุ๊ย
มึงนี่มันโคตรโหดเลย
ป๊าด โคตรใหญ่เลย
พี่แอมกูเหรอ
จะไปไหนมาไหนอ่ะ ก็บอกกลับบ้านนะ
ดี ดีมาก
บ่รู้มื้อใดมันสิออกมาหลอกหลอนเฮาอีก
มึงนี่มันโคตรโหดเลย
ผมคนที่นี่ครับ
ป๊าด อุ๊ย
เก่งจริงนะมึง
มึงนี่มันโคตรโหดเลย
ป๊าด เจ้านี่ก็บ่ธรรมดาเนาะ โคตรใหญ่เลย
พี่แอมกูเหรอ
พวกนี้มันป่าจริงหรือเปล่าเฮ้ย
มึงอยากตายใช่ไหม
ดี
นี่ไง นี่ไง
โอ้ ตัวยังช้างใจเท่ามด
มึงอยากตายใช่ไหม
เจ้านี่ก็บ่ธรรมดาเนาะ โคตรใหญ่เลย
ชัดแล้ว
กูปวดขี้
นี่กูถามเป็นมารยาท มึงปวดจริงๆเหรอ
อ้าวมึงจะห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามคนปวดขี้ได้ไงวะ มึงรู้ป่ะคนที่เขาปวดขี้แล้วมึงมาห้ามไว้อย่างเงี้ยต่อไปอนาคตมึงจะทำอะไรก็ไม่เจริญมีลูกก็ต้องตายอย่างอเนจอนาถพ่อแม่มึงต้องตายอย่างอนาถา
มึงอยากตายใช่ไหม
ดี ดีมาก ถามจริงอะ
สวัสดีครับ ต้องพิสูจน์
ฮะ มึงต้องมั่นใจเพราะของเราดีจริงๆ
จริงดิ เป็นไง อ่อยไว้หน่อย
คนเราน่ะดูระยะสั้นกันไม่ได้มันต้องดูกันยาวๆจริงป่ะ
จบไหมจบ
ต่อไปเนี้ยชาวบ้านจะได้อยู่กันแบบสงบสุขร่มเย็นกันสักทีมีอะไรให้ผมช่วยบอกนะครับ
คนลืมง่ายหมดอะทุกเรื่องอะนะวันนี้พอทำดีมากขึ้นต้องดีอีกต้องดีอีก
น่าผิดหวังจริงๆ
น่าผิดหวังจริงๆมีหน้าที่รับใช้ชาติ ไม่ใช่ไปชกต่อยกับชาวบ้านชาวช่องเขา